ไปดูกิจกรรมเรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะ น้องส้มโอจะพาไปดูกิจกรรมค่ะที่วันนี้มีการเปิดนิทรรศการโชว์ผลงานการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับ AEC ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ทางโรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่หาดใหญ่นะคะก็ได้จัดนิทรรศการโรงเรียนค่ะ โชว์ผลงานการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะในระดับการศึกษาขั้นต้น แล้วก็ได้ร่วมผลักดันให้นักเรียนไทยค่ะ สื่อสารภาษาต่างประเทศได้ เพื่อเตรียมการรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ โดยในวันนี้ก็จะมีพณท่านถาวรเสนเนียมค่ะ เป็นประธานในพิธีด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านนายวัชระสายสมบูรณ์นะคะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่หาดใหญ่ก็เปิดเผยค่ะว่า เนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่สมาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นะคะในอนาคตข้างหน้า เด็กไทยค่ะจะต้องได้รับความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแบบนานาชาติเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดค่ะ อีกทั้งในอนาคตนะคะโรงเรียนก็จะต้องพยายามที่จะขยายตนเองและพัฒนาระบบโรงเรียน ในการเรียนการสอนให้เท่าเทียมกับระบบสากลนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปรับตัวในการร่วมกันอยู่ในสังคมกับชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับการจัดนิทรรศการนะคะก็ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่บริเวณลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ในวันที่ 28 นี้นะคะ ก็จะมีการเสวนาวิชาการค่ะ ในหัวข้อการเรียนในโรงเรียนนานาชาติ โดยจะมีพิธีกรรับเชิญนะคะ นั่นก็คือคุณโซเฟีย มหากนก และพณท่านถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมเสวนาด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของคุณวชิระสายสมบูรณ์ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนนานาชาติบลูมเบอรี่หาดใหญ่ที่พูดถึงกิจกรรมนี้ค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรประเทศอังกฤษนะครับมีตั้งแต่เยีย1จนถึงเยีย11หรือว่าเปรียบเป็นไทยก็ประมาณสักอนุบาล3จนถึงมัธยมปลายเลยนะครับของเราเนี่ยเป็นระบบอังกฤษก็จะมี3เทอมทุกวิชาเนี่ยทำการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับยกเว้นวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาภาษาที่3อย่างเช่นวิชาภาษาฝรั่งเศส หรือวิชาภาษาจีนนะครับทีนี้ หลักสูตรนานาชาติประเทศอังกฤษเนี่ยที่ในพื้นที่ภาคใต้ยังค่อนข้างใหม่นะครับเราก็เลยมีความประสงค์ที่จะจัดงานอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรให้ผู้ปกครองได้รับรู้ว่าการเรียนนานาชาติเนี่ยเป็นยังไงไม่เหมือนของไทยยังไงแล้วจุดจบมันเป็นยังไงนะครับก็จะได้ให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจแล้วก็รับรู้ว่าส่งมาที่นี่ปุ๊บลูกจะมีอนาคตเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันนี้งานหลักจะเป็นการแข่ง competition speech competition นะครับก็คือการให้เด็กโรงเรียนต่างๆเนี่ยมากล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์การพูดการจาแล้วก็การ สัมภาษณ์ในเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีเด็กของเราจอยด้วยแต่ว่าไม่ได้รับรางวัลอะไรนะครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับก็จะมีเด็กจากโรงเรียนกิตติวิทย์จากที่พัทลุงก็มาจอยกับเราก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานของเราและพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงของเด็กเราทั้งวันเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นการ discussion panel ระหว่างอาจารย์จากมหาลัย แล้วก็เด็กต่างชาติที่เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติที่อื่นมา แล้วก็ท่านถาวรเสเนียมด้วย มาคุยกันในหัว topic เกี่ยวกับการศึกษาในระบบนานาชาติว่ามีความสำคัญยังไง ต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็สุดท้ายผู้ปกครองได้อะไรนะครับพรุ่งนี้ก็จะประมาณบ่ายโมงมีการ <coughs> จัดสนทนาขึ้นมา นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนเราเอง มีการแข่งขันบนเวที มีการแสดงบนเวทีกันครับ ก็อยากขอความกรุณาผู้ปกครองว่าขอให้ โรงเรียนนานาชาตินะครับทั่วประเทศเลยแล้วก็โรงเรียนผมด้วยเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งนอกจากโรงเรียนไทยนะครับการมาเรียนโรงเรียนชาติที่นี้ไม่ได้แปลว่าเด็กจะสูญเสียอะไรในความเป็นไทยอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าในโรงเรียนนานาชาติเองก็ยังมีการสอนภาษาไทยอยู่ มีการสอนวัฒนธรรมไทยอยู่ แต่ถ้าเกิดน้องมีความสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษ หรือมีความตั้งใจมีความรักภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีการมาให้น้องได้มามีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่น้องสามารถที่จะเข้ามหาลัยได้ทั่วโลกนะครับไม่ต้องมีการปรับตัว ไม่ต้องมีการ ไปเรียนรู้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ แล้วต้องไป take course summer อะไรกันก่อน จบปุ๊บไปได้เลย ไปเข้ามหาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆที่ลองให้ผู้ปกครอง ลองมาสัมผัสดูนะครับ
ลองไปดูค่ะ ใครที่มีบุตรหลานหรือว่าอยากจะให้ลูกๆเรียนรู้เรื่องของภาษาต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ที่โรงเรียนบลูเบอรี่หาดใหญ่ตอนนี้เขาก็สอนด้วยภาษาอังกฤษกันอยู่ แล้วก็เป็นหลักสูตรอินเตอร์ที่ผ่านการรับรองมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่
ก็ยังคงมีกิจกรรมกันต่อวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ที่ลานกิจกรรมของศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะมีเวทีเสวนาว่าด้วยเรื่องของหลักสูตร การเรียนการสอนด้วยภาษาต่างประเทศนั่นเองค่ะ
การเรียนโรงเรียนนานาชาติ